สวัสดีครับ มาถึง อี พี ที่ หกสิบหก แล้วนะครับผม สำหรับ อี พี ที่ หกสิบหก นี้เราก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับเงากันอีกครั้งนึงนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นเงาแบบนี้ครับ เงาแบบ Perspective แบบบีบๆขยายยืดๆออกมานะครับผม เดี๋ยววิธีการทำยังไงงั้น เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องพิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่เครื่องมือ Type Tool นี้นะครับผม พิมพ์ข้อความของเราขึ้นมานะครับ ตาม ตามตัวอย่างเลยเนี่ย เราก็จะใช้คำว่าเงายาวนะครับ เงายาว อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาก่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน เลือกฟอนต์ที่ดู อ้วนๆอวบๆหน่อยนะครับ ผมใช้ฟอนต์คณิตนะครับ แล้วก็น้ำหนักเป็นโบแล้วกันนะครับผม จะได้ดูหนาๆหน่อย จากนั้นก็ขยายตัวหนังสือขึ้นมาให้เห็นชัดๆนะครับ คลิกขวานะครับผม แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Create Outline เงานะครับผม จากนั้นเราก็จะไปที่เครื่องมือตัว Reflect Tool นี้นะครับ กด Enter แล้วเลือกให้เป็นสลับด้านกับหัวกับหางอย่างนี้นะครับ กด Copy ครับผม ทำการเลื่อนตัวที่ Copy ลงมานะครับผม ให้เขาชนกันนะครับ นี่นะครับ กินเข้าไปใน ในตัว ตัวด้านบนหน่อยก็ได้ครับผม จากนั้นเลือกตรงเครื่องมือนี้ครับ เครื่องมือ Free Transform นะครับ เลือกเป็นตัว Perspective Distort นะครับ ทำการขยับขยายอย่างนี้ครับ เลือกให้เขายาวๆมาหน่อยครับ อ่า ตอนนี้ตัวเงาของเราก็จะยืดเหยียดยาวแล้วก็พุ่งเข้ามาหาเรานะครับ เพื่อความให้ดูเลือนลางเนี่ย เราจะเปลี่ยนเงาที่เป็น Perspective เนี่ย ใช้สีแบบ เอ่อ Gradient นะครับผม เลือกตัว Gradient นี้นะครับ Linear ที่ เก้าสิบ นะครับ เพื่อที่จะให้เงาตัวด้านบนนี้นะครับ กลืนค่อยๆเฟดหายไปนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนสีให้ไปกลืนเข้ากับ background นะครับผม ก็เลือกตรงที่ gradient slide สีขาวนี้นะครับ เลือกเครื่องมือ eyedropper นี่นะครับ แล้วก็กด Shift พร้อมกับกดตัวสี background นี้นะครับ เท่านี้เงาของเราก็จะค่อยๆเฟดกลืนหายไปนะครับ ถ้าเกิดดูยังไม่ค่อยกลืนเท่าไหร่ก็มาขยับที่ gradient slider เนี่ยครับ อ่า ตอนนี้ก็ค่อยๆกลืนหายไปแล้วครับ บางทีก็ นี่ครับผม เป็นไงบ้างครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หรือว่าใช้นี้ก็ได้ครับ เราเลือกตัวที่สี gradient slider สีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วไปปรับที่ opacity นี้นะครับ ให้ลดลงไป เหลือสักห้าสิบนี้ก็ได้ครับ มันก็จะกลืนหายไปเช่นเดียวกันครับ หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ มันก็จะกลืนหายไปเหมือนกัน พอเลือกเป็นร้อยไปเลยดีกว่าครับ ถ้าเกิดจะให้หายหายไปเลยเนี่ย ก็เลือกเป็นร้อยไปเลยครับ เลือกเป็นศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงามันก็จะหายไปเหมือนกันครับ เนี่ยครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่น่าสนใจนะครับ เป็นไงบ้างครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม สำหรับการทำเงาสไตล์ Perspective อย่างนี้ ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม ถ้าเกิดยังไงก็อาจจะส่ง มาให้ดูกันบ้างก็ได้นะครับผม อี พี นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ยังไงถ้าเกิดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี หน้า อี พี หน้านี้นั้นจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ